เต็มประจำต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ นางสาวบุษดีสันติพิทักษ์ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำเครือรัฐออสเตรเลีย กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำเครือรัฐออสเตรเลีย นางสาวบุษดีสันติพิทักษ์ เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมสารนิเทศมาก่อน นายกัลยาณะวิพัฒน์ภูมิประเทศ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำแคนาดากราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำแคนาดา นายกัลยาณะวิพัฒน์ภูมิประเทศ เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทย ประจำสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านมาก่อน นางกาญจนาภัทรโชค เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรสวีเดน กราบ